โอเค เอาละค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เปิดขึ้นมาที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็พิมพ์ที่ Google ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่า Canon Utility นะคะ Canon Utility นะคะ แล้วเพื่อนๆจะสังเกตนะคะ ก็ตัวเว็บไซต์ตัวแรกเลยให้กดที่นั่นเลยนะคะ Download eos Utility นะคะ ซอฟต์แวร์เนาะ โอเค มันก็จะกดเปิดเว็บไซต์นะคะทีนี้มันก็จะมาหน้านี้ถูกไหมคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเลือก Product ของตัวเองนะคะ กล้องเป็น เป็นโมเดลกล้องของตัวเองเนาะ อ่ะ แอมก็จะเลือกโมเดลของตัวเองนะคะ eos เจ็ดสิบเจ็ด ดี โอเค จากนั้นนะคะ ก็แอมก็จะเลือกคอมพิวเตอร์ของแอมนะคะ คอมพิวเตอร์ของแอมซึ่งเป็น Mac โอ เอส นะคะ เป็นรุ่นนี้เนาะ แล้วก็เลือกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็น information ขึ้นมาเป็นข้อมูลปรากฏแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดโปรแกรมได้เลยเนาะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นรอสักพักนะคะ อ่ะ จากนั้นก็จะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็เปิดไปที่ตัวเราก็เปิดไปที่ตัวดาวน์โหลดของเราได้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ทีนี้ให้ก็ ทีนี้ก็ให้เรากด double click ได้เลยนะคะ ในไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนาะ มันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะคะ ทีนี้ให้เรากดติดตั้งนะคะ เราก็จะกด double click เพื่อติดตั้งเนาะ อืมเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้หน้านี้นะคะ จะขึ้นหน้านี้เพื่อให้เราเลือกภูมิภาคที่เราอาศัยอยู่นะคะ ของแอมจะเป็นโซนยุโรปเนาะ แล้วก็กดตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยู่ที่ไทยนะคะ สามารถเลือกเป็นเอเชียได้นะคะ แอมก็จะเลือกเป็นประเทศของตัวเองเนาะ ที่เราอาศัยอยู่เนาะ <coughs> จากนั้นนะคะ ก็ให้เรากดโอเคเพื่อติดตั้งเลยนะคะอืม <coughs> แล้วก็ใส่ password Mac เครื่อง Mac ของเรานั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วก็รอสักครู่นะคะ ให้ระบบดำเนินการเนาะ อ่าโอเค จากนั้นก็กดต่อไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการติดตั้งเนาะ การติดตั้งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ให้ไปดูที่ไฟล์ที่เราติดตั้งนะคะ มันก็จะเป็นโฟลเดอร์นี้นะคะ eos utility นี้นะคะ ซึ่งแอมก็ได้ลากมาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ ทีนี้เพื่อเปิดใช้งานตัวโปรแกรมนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดตัวแอปตัวนี้นะคะ eos Utility App นะคะแอมก็จะดับเบิลคลิกเพื่อเปิดใช้งานตัวแอปเนาะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดยอมรับนะคะ อ่ะก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมคะ ทีนี้จากนั้นให้เพื่อนๆกลับไปที่ตัวกล้องของเรานั่นเองนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แอปมาเพื่อใช้งานแล้วเนาะ ในเครื่อง macbook ของเรา ทีนี้ให้มาที่กล้องของเรานะคะ เปิดกล้องขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปตรงที่ Wi-Fi นะคะ ซึ่งจะเป็น ซึ่งรุ่นของแอมจะอยู่ตรงนี้นะคะ Wi-Fi ตรงนี้เนาะ ทีนี้ให้เรา ให้เราไปเพิ่ม เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ให้เรามากดเพิ่มนะคะ กดเพิ่มนี่เนาะ กดเพิ่ม เอ่อ กดเพิ่ม device นะคะ กดเพิ่มเครื่อง เครื่อง เครื่องมือที่จะต้องการแชร์รูปภาพจากกล้องของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งแอมจะเลือกเป็นตัวคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็คือตัวนี้นะคะ และทีนี้แอมก็จะ register device for connection นั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ แอมก็จะกลับมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ทีนี้เราก็จะต้องเข้าไปที่ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ใน macbook ของเราเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นชื่อกล้องของเรานะ แล้วก็ใส่ ใส่ตัว password เข้าไปนะคะ อ่า เราจะใส่ตัว password ตัวนี้เข้าไปนะคะ ห้าหกแปด มันจะเป็นการจับคู่ระหว่าง เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัวแคมราของเรานั่นเองนะคะ หกหนึ่ง โอเค แล้วก็กดจอย ระหว่างนั้นในเครื่อง ในเครื่องแคมราของเรานะคะ ก็กดโอเค นะคะ ก็รอสักครู่นะคะ ทีนี้จะเห็นว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ มันจะขึ้นมาแล้วนะคะ จะขึ้นตัวกล้องขึ้นมานะคะ เพื่อให้เรากด Connect นั่นเองเนาะ เราก็กด Connect ได้เลยนะคะ จากนั้นเขาก็จะเช็ค เพื่อส่งข้อมูลไปยังเครื่องกล้อง ไปยังตัวกล้องของเรา เราก็กดโอเคต่อได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็คือตอนนี้นะคะ ขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะคะ ตอนนี้ตัว macbook ของแอมนะคะ ก็ได้เชื่อมต่อกับกล้อง canon เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะกด เราก็จะสามารถที่จะกดดาวน์โหลดรูปภาพในกล้องของเรานะคะ หรือว่าจะถ่ายรูปจาก จะถ่ายรูปได้ จะถ่ายรูปจาก macbook เป็น Control นะคะ ก็ทำได้นะคะ อันนี้เนาะ อันนี้คือตัวที่จะ Control ในการถ่ายภาพนะ แสดง Live View อันนี้เขาจะแสดง Live View นะคะ นี่เนาะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แบบนี้นะคะ คือ Live View ถ่ายภาพ แบบนี้ เป็นการ Live View ถ่ายภาพประมาณนี้ค่ะ โอเค แต่ว่าทีนี้ของเราเราจะเป็นการดาวน์โหลดรูปภาพใช่ไหมคะ เราก็กลับไปที่เมนูหน้าหลักนะคะ ซึ่งเป็นหน้านี้เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะดาวน์โหลดรูปภาพจากนะคะ จากกล้อง Canon นะคะ ก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ให้เรากดตรงนี้นะคะ select and download ก็คือกดเลือกเพื่อที่จะดาวน์โหลดในแต่ละรูปภาพหรือว่าดาวน์โหลดทั้งหมดนั่นเองนะคะ มันก็จะมาหน้านี้ อันนี้คือรูปภาพทั้งหมดที่แอมมีในกล้องของตัวเองใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เพียงแค่สมมุติแอมอยากจะได้รูปนี้นะคะ ก็เลือกแล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ ติ๊กเลือกเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ ดาวน์โหลด แล้วก็เขาก็จะให้เราใส่ ระบบก็จะให้เราใส่ว่าเราจะดาวน์โหลดไปที่ไหนนั่นเองนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลย ซึ่งแอมจะดาวน์โหลดไปที่ เดสก์ท็อปก็ได้นะคะ แอมจะดาวน์โหลดไปที่ เดสก์ท็อปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เราก็กดโอเคนะคะ อันนี้การดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่เดสก์ท็อปกันนะคะ ตอนนี้อ่ำอยู่หน้าเดสก์ท็อปของตัวเองแล้วนะคะ เขาจะมาเขาก็จะมาเป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะคะ เป็นโฟลเดอร์แบบนี้เนาะ คืออันนี้แล้วแต่ว่าเราเลือกติดตั้งนะคะ อันนี้คือรูปภาพที่อ่ำเลือกดาวน์โหลดมา ก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ โอเคเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆเนาะสำหรับใครถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้รูปภาพทั้งหมดเลยนะคะ ก็กด Command A ได้เลยนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด หรือว่าแล้วก็ถ้าเกิดต้องการที่จะ format format ตัว เอส ดี card ที่อยู่ในกล้องนะคะ ก็กดลบทั้งหมดได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเลือกลบเป็นเฉพาะแต่ละรูปภาพก็ทำได้ค่ะ